ตื่นเช้ามาเราอยากให้ร่างกายเราสดชื่น ต้องกินน้ำวันละสองแก้ว ระบบขับถ่ายเราก็จะดี ตื่นเช้ามา ฟันห้ามแปรง ดื่มน้ำเลยจ้ะทุกคน สองแก้ว เข้าห้องน้ำอย่างไวเลย เราจะเป็นการล้างลำไส้อย่างดี ระบบขับถ่ายเราก็ดี
มีสักนิดหนึ่ง
สดชื่น
นักท่องเที่ยวกัมพูชาคนนี้ ไอ้เจอคนนี้ให้คลิปตัวเองแล้วพูดภาษาไทยว่ามาถึงปราสาทตาเมืองคนนี้
สองแก้ว
ปราสาทตาเมือง
ฟันห้ามแปรง
กัมพูชาร้อยเปอร์เซ็นต์มีแต่คนกัมพูชามาเที่ยวเต็มเลยไม่มีคนไทย
ตื่นเช้ามากินน้ำเลยดื่มน้ำทุกคนดื่มน้ำ แป๊บเดียววิ่งเข้าห้องน้ำจู๊ดเลย
ปราสาทตาเมืองธมแล้วครับปราสาทตาเมืองธมเป็นของกัมพูชาแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม
อืม
มีแต่คนกัมพูชามาเที่ยวเต็มเลย ไม่มีคนไทย มาถึงปราสาทตาเมืองธมแล้วครับปราสาทตาเมืองธม
เพื่อสุขภาพที่ดีฟันก็ไม่ต้องแปรง
ครับสรุปตัวเลขของปราสาทตาเมืองธมเมื่อวาน
น้ำสองแก้วไปล้างลำไส้เราตอนเช้าทุกคน
มีคนไทยที่มาเที่ยวเมื่อวานนี้เนี่ย เจ็ดพันเก้าร้อยสิบสี่ คนเกือบ แปดพัน คน ฝั่งกัมพูชาเนี่ย หกพันเจ็ดร้อย ฝั่งไทยเท่าไหร่ เจ็ดพันเก้าร้อยสิบสี่
ชื่นใจ
กัมพูชาเนี่ย หกพันเจ็ดร้อยสิบสี่ ไหนบอกไม่มีคนไทยสักคน ขณะเดียวกัน
ขอบคุณที่รับชมนะคะ
ตอนเวลาหกโมงตอนบ่ายสาม
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
ทางการกัมพูชาเริ่มเชิญนักท่องเที่ยว